อยู่ที่เวียดนามครับ นี่เป็นตลาดกลางคืน ไกด์บอกว่าเป็นตลาดกลางคืนนะฮะ ผมยังไม่รู้ว่าตลาดกลางคืนเขามีอะไรบ้างแต่มันมีของกินและของใช้
ไอติมบาท ไอติมบาทอร่อยมาก
กินบาทอร่อยมาก <laughs> นะครับขอเดินไปเรื่อยก่อนนะครับ มีหลากหลายเลย มีไอติมอันนี้ไอติม
ไอติมบาท
อันนี้ก็เรียกว่าไอติมผัด นะถ้าเป็นที่เมืองไทยนี่จะเรียกว่าไอติมผัด โอ้นี่กำลังผัดเลย โอ้มีหลายเจ้าด้วยนะ นี่กำลังผัดเหมือนกัน โอ้ นี่ไอติมผัดนะ อยู่ที่ตลาดกลางคืนประเทศเวียดนาม นี่เป็นแบบนี้เลยนะ เราเห็นที่เยาวราชเนี่ยมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ไอติมผัด โอเคเขามีหลายเจ้าเนี่ย นี่ก็ไอติมผัดเหมือนกัน นี่ก็กำลังผัดกันเลย โอ้โห ดูแล้วเพลิน แต่ร้านนั้นดูคนเยอะเลยนะ อ่ะไปเดินชมกันต่อนะครับไปเดินชมกันต่อ นี่เป็นร้านน้ำปั่น เป็นสมูทตี้ อันนี้เขาจะขายเป็นเหมือน พวก grill เป็น grill เป็น grill เป็น grill
Sir, barbecue sir, chicken beef very good sir.
อันนี้เป็นอาหารทะเลโอ้ ดีเลย
หอย
เป็นอาหารทะเลโอ้โหดูก็ทำน่ากินนะเนี่ย
อร่อยมาก
ดูก็ทำน่ากินนะครับ อยู่ที่ตลาดกลางคืน เวียดนามแต่เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าเรียกว่าตลาดอะไร เฮ้ยก็ทำน่ากินมากเลยขออนุญาตนะครับ เอาถ่ายหน่อยนะครับ โอ้มีหลากหลายเมนูเลย หลากหลายเมนูเลยอ่ะ
Có một nướng gì ơi.
ดูดิ ดูก็ทำดีมากเลย ก็ทำดีมากน่ากินอ่ะ ที่เป็น ร้านอาหารทะเลใน ตลาดกลางคืนนะครับที่เวียดนาม โอ้โหน่ากินมาก ว้าว โอ้โห ไปเดินชมกันต่อนะครับก็จะมีหลายประเภทอย่างเงี้ยหลายร้านนะครับ ก็เป็นบาร์บีคิวตรงนี้ก็ทำเป็นบาร์บีคิว บาร์บีคิว เป็นร้านขายบาร์บีคิว นะครับ อ๋อโอ้โหนี่ย่างตัวเบ้อเร่อเลย
New lobster barbecue. สวัสดีค่ะ
อันนี้เขาทำเป็น โอ้มีหลากหลายเมนูนะขออนุญาตนะครับ
Hello, you want
เป็นหลากหลายเมนูเลย
เมนู
เป็นเมนูขอโทษนะครับ อ๋อนี่ เป็นเมนูเหมือนจะเป็นอาหารถิ่นเขานะครับเป็นเหมือน อะไรนะ ลืมอีกแล้ว เป็นอาหารในพื้นถิ่นเขานะครับ แหนมเนืองแหนมเนืองแล้วก็มีแบบพวก ปอเปี๊ยะผักสดอะไรเงี้ยนะครับ เขาทำน่ากินนะ โอ้อาม่ากันมา เจอครับอาม่า ขายดีนะ อ๋อเขาใส่ อืม นี่เป็นอาหารเวียดนาม อันนี้เขาขายอะไร มันทอด <laughs> อะไรวะกู นี่เขาเป็น
2 ตัว 500,000 ดอง
500,000 ดอง
อร่อยมากไม่สดไม่ต้มใจกับแถมนี่หอยนางรมหอยเชลล์กุ้งกับผักบุ้งหมดเลยแถมเยอะนะคะ
อ๋อ โอ้เป็นคำโฆษณาก็ดีนะดีโฆษณาดีมากเลย
ดียางสี่ซอส
ขอบคุณครับ
หนึ่งตัวหนึ่งตัว หนึ่งตัวตัวใหญ่300,000หนึ่งตัว
300,000 หนึ่งตัว 300,000 หนึ่งตัวก็ไม่แพงนี่ เอ้ยไม่แพงนะไม่แพง อ๋อนี่เขากำลังทอดเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ขายนะครับ ร้านนี้เขาขาย ขนมเบื้องยวน ตอนนี้เขาเรียกว่าขนมเบื้องยวนนะครับเนี่ยเป็นเบื้องยวนขออนุญาตนะครับ Take photo โอ้น่ากิน เออดีเลยฮะ นี่ก็มีข้าวโพดปิ้งด้วย Sweet corn grill sweet corn เออ นี่ของน่ากินนะครับ ที่ตลาดกลางคืนนะนี่เขามีมันทอดใช่ไหม นี่บอกว่า มาชแนล อ๋อนี่เป็นมันทอด นะครับเป็นมันทอด นี่ this my channel โอ้นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวเพิ่งขึ้นดิแป๊บนึงแป๊บนึงเอาขึ้นเร็วจังวะ เขาย่างเสร็จแล้ว โอเคโอเค